คุณแป๊บเดียวคุณก็หาได้อยู่แล้วค่ะเงินไม่ได้หายไปไหนนะคะเงินคือพลังงานเงินคือสสารค่ะไม่ได้หายไปจากโลกนี้ค่ะ สองหมื่นกับเจ็ดร้อยห้าสิบ คุณมาต่อยอดสร้างธุรกิจได้มากกว่านั้นค่ะหรือ หนึ่งแสนสองพัน บาทนะคะคุณขายกาแฟหมดคุณขยายธุรกิจมีแต่เพิ่มกับเพิ่มค่ะมีแต่ได้กับได้อยู่ที่คุณจงใจเลือกสวัสดีค่ะน้องสุจิดานะแฟนน้องนครนิวรัตน์นะพี่ลุงนะคะทุกคนนะคะคุณเห็นหน้าพี่น้ำเนาะพี่น้ำแชร์ไลฟ์เลยลืมนะ บอกจังหวัดบอกเบอร์โทรสำคัญที่สุดค่ะเพราะเบอร์โทรเราเขาจะติดต่อตรงที่สุดค่ะ Facebook หรือ ไลน์ หรืออะไรค่ะขึ้นอาจจะไม่ได้แต่เบอร์โทรค่ะมันสามารถเข้าถึงได้ง่ายที่สุดนะคะบอกจังหวัดบอกเบอร์โทรครูจะไปแล้วนะ ในไลฟ์สดนะคะสามารถ มาย้อนไลฟ์แล้วก็ฝากเบอร์โทรคนใหม่นะคะเข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะจะมีปุ่ม battle ได้ด้วยนะคะถ้าเราอ่ะมีการคุยกันแล้วก็สามารถ พูดคุยได้เดี๋ยวครูจะให้เห็นนะคะว่า เดี๋ยววันหลังครูจะมาสอนดูว่ามันมีวิธีการไลฟ์สดใน Facebook และไลฟ์สดในช่อง TikTok และก็ไลฟ์สดใน Shopee ได้อีกนะคะเรามีช่องทางทำมาหากินเยอะมากๆโอเคปักหมุดปักพิกัดนะเดี๋ยวครูจะจบไลฟ์ละ สิบแปดจุดห้าหก ละครูมีกำหนดเวลาครูจะไลฟ์นะคะประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะคะ นี่บอกเทคนิคไปด้วยนะถ้าใครสังเกตแล้วใครเก็บคีย์ของครูกระแตคุณมีแต่ได้กันได้ค่ะฟรีทั้งนั้นนะคะ หลายคนได้เทคนิคไปค่ะแต่บางคนอ่ะไม่กล้าถามครู แต่ว่าคุณถ้าคุณไม่กล้าถามนะใช้เทคนิคค่ะสังเกตแล้วก็คุณ เขาเรียกว่าบางคนไม่กล้าถามคุณก็จะใช้เทคนิคสังเกตและลองผิดลองถูก ได้ค่ะแต่ว่าคุณจะใช้เวลาแต่ถ้าคุณสังเกตแล้วคุณถามตรงคุณจะไม่เสียเวลาโอเคไหมคะและสิ่งที่ครูบอกและคุณสังเกตแล้วแต่คุณยังไม่ ครูบอกซ้ายคุณไปขวาผลลัพธ์ คุณจะเจออย่างที่คุณนะคะคุณจะใช้เวลากับมันนะคะไม่อยากเสียเวลานะคะเจอทางลัดลุยเลยค่ะว่าวันนี้ค่ะ ได้รหัสนักธุรกิจได้ทางลัดการทำออนไลน์ได้ Passive Income ได้สร้างธุรกิจได้สร้างมรดกมีสิบห้าวันมีเงินหมื่นเงินแสนอยู่ที่คุณเลือกเลยนะว่าคุณอยากได้แบบไหนและธุรกิจออนไลน์สร้างคุณค่าสร้างคุณค่าให้คุณได้จริงๆค่ะว่าวันนี้ เด็กน้องเลเนาะทำได้น้องลุงทำได้ พี่ไพเราะทำได้พี่พรพันธ์ทำได้ ครูนุชทำได้พี่ ลุงทำได้มันอยู่ที่คุณนะบอกว่าคุณทำได้อุ้ยแล้วมันบอกว่ามันง่ายค่ะทุกอย่างมันง่ายไปหมดสำหรับคุณที่ตัดสินใจทำนะเอาเคล็ดลับที่ครูกระแตให้นะคะวันนี้ให้เด็ดให้คีย์เด็ดมากๆเลยนะคะคนใหม่อย่าลืมทักนะคะอย่าลืมทักนะคะกดสามสามทักทายหรือโทรมาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันในไลน์หน้ากดติดตามกดติดดาวนะกดหัวใจรัวๆนะคะแล้วแชร์ไปไว้ที่หน้า Facebook แชร์ลงกลุ่มนะคะ